สวัสดีครับท่านผู้ชม สวนเกษตรมั่วๆของเสกเซโซนะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าทำไม เราต้องตัดใบกล้วยนะครับ เราถึงเราไม่ได้ตัดไปขายเราก็ต้องตัดนะครับ นี่ครับ กล้วยที่ ปีนะครับ ออกมานี่บางทีเราทำงานอยู่ที่อื่น ถ้าเรามาวันเดียวเนี่ยถ้ามีโอกาสนะผมจะตัดไว้เลยนะครับ ตัดใบออกนะครับ เพราะว่า นี่ครับ คือ ตัดใบนี่มันดีสารพัดนะครับ ถ้าต้นเล็กๆเราตัดใบ มันก็จะช่วยให้ต้นกล้วยนะพุ่งขึ้นไปนะครับ ต้นใหญ่ต้นสูงได้เร็วนะครับ และก็ช่วยให้ต้นกล้วยที่ เป็นลูกแล้วนะครับ ทำให้ลูกโตนะครับ เพราะว่า น้ำที่จะไปเลี้ยงใบ ต้นกล้วย ก็ที่พอเราตัดใบออกนะครับ ต้นกล้วยก็จะเอาไปเลี้ยงลูก เลี้ยงไปเลี้ยงที่ เครือให้เครือใหญ่นะครับ นี่แหละครับ วิธีตัดใบนี่ช่วยได้สารพัดนะครับ สูตรของการตัดใบเวลาที่ปลูกกล้วยนะครับ ถ้าเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับ ถ้าเราตัดใบนี่มันก็จะทำให้ต้นนี่ แตก แตกยอดออกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ายอดตัดแล้วยอดไม่ออกนี่แสดงว่าต้องมีปัญหา ช่วงล่างนะครับ ช่วงระบบรากนะครับ เราต้องเข้าไปดูระบบรากนะครับ นี่แหละครับ สูตรง่ายๆในการตัดใบ พอ กล้วยเริ่มเป็น เป็นเครือนะครับ ผมจะมาตัดใบเพื่อ ลดน้ำหนักนะครับ ไม่อยากให้ อ่าต้นกล้วยรับน้ำหนักจากใบเยอะ มันจะทำให้ต้น อ่า ต้นกล้วยของเรานั้นหักได้นะครับ สูตรง่ายๆที่ท่านผู้ชมหลายคนก็ เอาไปปรับใช้ได้นะครับ ตรงนี้เป็นสวนที่ทดลองแบบปลูกหลายสิ่งหลายอย่างรวมกันนะครับ นี่ครับ ต่อไปเราก็คงต้องคิดหาวิธีแปรรูปสินค้านะครับ หลังจากที่ออกมาเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้คือ ของมันแบบว่าเราเอาไปส่งมันยังไม่พอนะครับ มันออกน้อย พื้นที่ตอนแรกเราปลูกมั่วไปหมด ปลูกมั่วไปหมดมันก็ ดีอย่างหนึ่ง แต่ก็มันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้า แนวทางที่ดีนะถ้าเราคิดจะปลูกอะไรแล้ว ผมว่าอัดอย่างเดียวไปเลยครับ อัดอย่างเดียวไป เหมือนปลูกขนุนก็ขนุนไปเลยปลูกกล้วยก็ปลูกกล้วยไปเลย ปลูกน้อยหนาก็น้อยหนาไปเลยอัดให้เต็มแต่ตอนนี้ผมว่า กล้วยคือ มันแปรรูปก็ได้นะครับ อย่างน้อยหนาเราจะไปแปรยังไงแปรรูป ขนุนนะขนุนยังตากแห้งได้น้อยหนาเออ มันจะไปทำอะไรวะ ใครพอรู้วิธีแปรรูปน้อยหนาก็ แนะนำหน่อยนะครับ นี่นะครับวิธีตัดใบกล้วยของเราก็ สามารถที่จะ เอา ไปปรับใช้ได้นะครับสรรพคุณเยอะแยะนะครับในการปรับใบกล้วยนะครับ ในการตัดใบกล้วยนะครับท่านผู้ชม